ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่ ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ 136 ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดู สัญลักษณ์นะครับดีๆอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิตนะครับที่วิ่ง นะครับขึ้นไปทางเนินพฤหัสนะครับเนินพฤหัส เนินแห่งครอบครัวเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับซึ่งลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งขึ้นเนี่ยนะครับความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นด้วยการกระทำของตัวเองนะครับอันนี้บทสรุปนะครับ ก่อนอื่นมาดูเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลัก เส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับถ้าพูดถึงตามตำรา เส้นชีวิตที่ดีนะครับเส้นจะต้องไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าชีวิตในราบรื่น ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับอันนี้ก็คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตนะครับเส้นแรก เส้นที่2ก็คือเส้นนี้ก็คือเส้นใจนะครับเส้นใจ ลักษณะเส้นใจ เส้นนี้ก็คือเส้นสมองนะครับลืม นะครับเส้นสมอง ส่วนข้างบนก็คือเส้นใจนะครับ จะได้ไม่งงนะครับบางทีคนก็อาจจะงงกันบ้างนะครับ นี่นะครับลักษณะนะครับ ก็จะมีเส้นชีวิตนะครับเส้นสมองเส้นใจนะครับทีนี้ลักษณะเส้น มาดูเส้นแรกนะครับเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยลากมา เขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับเส้นจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าชีวิตที่ราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรค บางคนก็มีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือแสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า อายุยืนยาวนะครับอายุมากกว่า70ปีขึ้นไป เส้นที่2เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นสมอง คล้ายๆกันนะครับยิ่งยาวยิ่งดีปฏิภาณในพริบความเฉลียวฉลาดดีแต่ว่าเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับถือว่าดี เส้นที่3อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือใต้เส้นพุทธนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจใครมีเส้นใจนะครับที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัส เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีถือว่าเป็นเนินที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จนะครับเป็นเจ้าคนนายคนนะครับทีนี้มาดูลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่วิ่งขึ้นไปในเนินพฤหัส นะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่า เส้นชีวิตนะครับวิ่งขึ้นเนินพฤหัส เส้นชีวิตนะครับวิ่งขึ้นเนินพฤหัสเนี่ยในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย เป็นคนนะครับที่มีความทะเยอทะยานสูง ทะเยอทะยานนะครับ ต่อสู้เอาง่ายๆคือเป็นนักต่อสู้เนี่ยแหละนะครับ บางทีก็ไม่มีเส้นไม่มีสายนี่แหละ แต่ว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะทำตัวเองให้สำเร็จได้นะครับ เขาเรียกว่าเส้น ใครมีเส้นชีวิตนะครับที่วิ่งขึ้น ในส่วนของเนินพฤหัสเนี่ยถือว่าดีนะครับ ไม่ใช่ ธรรมดานะครับ ลายมือลายเส้นนะครับ วิ่งขึ้นเนินพฤหัส เนินพฤหัสก็ถือว่าเป็นเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีอยู่แล้วนะครับ ใครมียิ่งถือว่าดีนะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์นะครับที่เกิดขึ้นตรงเนินพฤหัสเนี่ย ที่ดูผ่านๆมานะครับ ตามตำรับตำราเนี่ย ถือว่าเป็นลักษณะของเส้น หรือสัญลักษณ์ที่ดีทั้งหมดนะครับ ที่ขึ้นเนินพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดี นี่นะครับ ลักษณะก็คือทีนี้มาดู การพยากรณ์นะครับ หรือคำทำนายเขาบอกว่า1นะครับ ท่านนะครับเจ้าของลายมือลักษณะนี้จะมีแต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ข้อที่1นะครับ ข้อที่2เขาบอกว่า จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่จะมีความเฉลียวฉลาดนะครับ รู้เท่าทันคน3นะครับมีมุมมองที่ดีนะครับ หรือทัศนคติที่เป็นบวกนะครับ ข้อที่4นะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับก้าวหน้าเรื่องของหน้าที่การงานและก็การเงินนะครับ ข้อที่5นะครับจะมีความพยายามสูงนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้เหมือนที่บอกนะครับ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานหรือความพยายามสูง กว่าจะสำเร็จได้นะครับ ข้อที่6นะครับเป็นคนที่ จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ชีวิตในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้อที่7เขาบอกว่าเกิดมายากจนนะครับ ก็สามารถร่ำรวยได้นะครับ เพราะว่า ด้วยความที่อดทนของเขาเนี่ยแหละนะครับ บากบั่นจนสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิตที่นะครับวิ่งขึ้นเนินพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีอีกลายมือหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ